ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานยืนหนึ่งกลุ่มราชมงคลจากการจัดอันดับของ Scimago Institution Ranking 2021
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์ ลิ้มไขแสง อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เปิดเผยว่าผลจากการจัดอันดับ Scimago Institutions Ranking 2021 ซึ่งวัดผลจากข้อมูลจำนวนผลงานการตีพิมพ์ เผยแพร่ และการถูกอ้างอิงในฐานข้อมูล Scopus จากสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาทั่วโลก เดือนกุมภาพันธ์ ประจำปี 2564 ผ่านเว็บไซต์ scimago.com มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานได้รับการจัดอันดับอยู่ในอันดับที่ 25 ของประเทศไทย ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล และอยู่ในอันดับที่ 826 ของโลก ซึ่งในปีนี้องค์กรที่ได้รับการจัดอันดับของโลกที่เป็นมหาวิทยาลัย สถาบันอุดมศึกษา องค์กรทั้งภาครัฐและองค์กรอื่นๆ จากทั่วโลกมีทั้งหมด 7,533 แห่ง ซึ่งมีเกณฑ์ในการพิจารณาจากผลงาน 3 ด้านดังนี้ด้านการวิจัย มทร.อีสานติดอันดับที่ 20 ของประเทศไทย และอันดับที่ 455 ของโลก ด้านนวัตกรรม มทร.อีสานติดอันดับที่ 23 ของไทย และอันดับที่ 525 ของโลก ด้านผลกระทบต่อสังคม มทร.อีสานติดอันดับที่ 17 ของไทย และอันดับที่ 250 ของโลกนับว่าผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยมีแนวโน้มการพัฒนาดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากการกำกับดูแลจากสภามหาวิทยาลัย โดยศาสตราจารย์พิเศษดร.สุรเกียรติเสถียรไทย นายกสภามหาวิทยาลัย และคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย ผู้ทรงคุณวุฒิในการผลักดันนโยบายด้านการพัฒนากำลังคน การวิจัย และนวัตกรรมต่างๆ อีกทั้งยังเป็นผลงานมาจากคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ทั้งด้านการสอนควบคู่ไปกับการสร้างผลงานวิจัย การสร้างนวัตกรรม ให้สามารถตีพิมพ์ และเผยแพร่สู่สาธารณชน เพื่อใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศอย่างดีเยี่ยม อย่างไรก็ตาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานยังคงมุ่งมั่นสร้างบัณฑิตให้ตรงตามความต้องการของภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรมที่ตอบโจทย์ 10 ยุทธศาสตร์ของประเทศ และยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนางานวิจัย นวัตกรรม ควบคู่ไปกับการดูแลสังคมให้ครบทุกมิติ วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสาน รายงาน
สปท.รายงาน 6 วันหยุดยาวสงกรานต์เกิดอุบัติเหตุรวม 2,113 ครั้ง มีผู้เสียชีวิตรวม 238 ราย บาดเจ็บ 2,116 คน มี 8 จังหวัดยอดตายเป็นศูนย์นายอัศสินสัมพันธรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปีเปิดเผยว่าศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์พุทธศักราช 2564 ได้รวบรวมสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ 15 เมษายน 2564 ซึ่งเป็นวันที่ 6 ของการรณรงค์สงกรานต์สุขใจขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิดเกิดอุบัติเหตุ 313 ครั้ง ผู้เสียชีวิต 29 ราย ผู้บาดเจ็บ 310 คน สรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง 6 วันของการรณรงค์ คือตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 15 เมษายน 2564 เกิดอุบัติเหตุรวม 2,113 ครั้ง ผู้เสียชีวิตรวม 238 ราย ผู้บาดเจ็บรวม 2,116 คน จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตมี 8 จังหวัดจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงที่สุดได้แก่นครศรีธรรมราช 91 ครั้ง จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุดได้แก่เชียงใหม่ 9 ราย จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงที่สุดได้แก่นครศรีธรรมราช 96 คน รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี